โอ
สวัส้ดี FC แฟนคลับคุณย่านะคะ
ย
คุณแม่พร้อมทานข้าวยัง
หิวแล้ว
ฮะ
หิวจะตายแล้วไม่ทานแล้ว
ทานยังอ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค สวัสดีวันพุธนะคะ นี่ได้เวลาให้คุณย่าทานข้าวนะคะ คุณแม่ เชิญนั่งค่ะ
ไม่ต้องเชิญนั่งหรอกนั่งตรงนี้แหละ
อ้าวไม่เชิญนั่งก็จะทานข้าวได้ยังไงล่ะคะ
ก็ทานดิ โอ้ย
วันนี้มีเหวี่ยงนิดๆนะคะ วันนี้คุณแม่อารมณ์ดีไหมคะ
อารมณ์ดีสิเร็วๆขึ้น
ฮะ
ไหนเอาข้าว
เดี๋ยวกำลังทำอยู่ค่ะ
กำลังทำอยู่แล้วมันว่าแม่ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยใจเย็นๆนะคุณแม่
โอ้ย
เป็นยังไงคะ
9 โมงกว่าแล้ว
9 โมงที่ไหนเพิ่งจะ8:40เองบอก9โมงกว่า
นั่นน่ะ
นี่ดูยังไงอ่ะ
ไม่ดูอ่ะ
นี่ไงเพิ่งจะ8:40จะ9โมงได้ไงล่ะคะคุณแม่
โอ้ย
เป็นยังไงคะ
นั่งก็ไม่ลงหิว
หิว ชีวิตคุณแม่นี่มีอะไรบ้างคะวันๆเนี่ยตื่นมาก็หิวหิวแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็กินกินแล้วก็อาบน้ำนอนอยู่อย่างเงี้ย
ก็แก่แล้วจะทำอะไรมากมายนักหนาหรอ
แก่แล้วแก่เลยหรือเปล่า
แก่แล้วแก่เลยสิทำอะไรไม่ไหวอ่ะ
หวีผมสวยๆหน่อยสิวันนี้ผมฟูเชียว เดี๋ยวว่าจะพาไปตัดผมนะเนี่ย กินข้าวเสร็จเนี่ย ผมยาว
ตัดทำไมอ่ะผมสั้นจู
ฮะ
ตัดทำไมอ่ะผมสั้นจู
ไม่สั้นนะ
อย่ามาเก่งกว่าแม่ดิ
ไม่เก่งเลี้ยงไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่รู้ใครเลี้ยงใครตอนแรก
ตอนแรกเติ้ลเลี้ยงฉันแต่ตอนนี้ฉันเลี้ยงเติ้ล
เอา
เอายาดมออกจากจมูกน่าเกลียด เอายาดมออก
เดี๋ยวดิ เขาดมอยู่เดี๋ยวเป็นลม
ก็ดมอยู่ โอ้โหไม่เป็นหรอก อย่าออกจากจมูกก่อน สวัสดีทักทายแฟนคลับในกล้องโทรศัพท์นี้ก่อน
ไม่ทักไม่เป็น
บอกก่อนสวัสดี FC แฟนคลับคุณย่า
สวัสดี FC แฟนคลับคุณย่าผลดีนะนคร
โอเค
เร็วจ้า
เดี๋ยวซีกำลังทำให้อยู่เนี่ยรีบวัยรุ่นใจร้อนจังเลย
ก็รอกี่โมงแล้วดูนาฬิกาแล้วดิ
จ้าพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
โอเคพูดเพราะๆเดี๋ยวไปเอาข้าวให้ค่ะ
ไปที่ลูกขา
ที่ไหนคะ โอเค พี่เก๋ก็เตรียมข้าวให้คุณย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้เมนูของคุณย่านะคะ เมนูของคุณย่าวันนี้ก็มี ปลาทอดแกงเขียวหวานกับน้ำพริกนะคะ วันพี่เก๋ก็เตรียมให้คุณย่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอเคคุณแม่พร้อมแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ
น่าทานดิ
น่าทานทานได้เลยค่ะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้เตี้ย
เอาล่ะขอโทษค่ะ คุณแม่พูดเบาๆแล้วอย่าตะโกนลูกตกใจ ยิ่งขวัญอ่อนอยู่
ขวัญอ่อนเรื่องอะไรอ่ะ
ตะโกนใส่ตกใจยิ่งเป็นคนขี้ตกใจอยู่ อย่าตะโกนค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะเราคนไทยเหมือนกันกับคุณแม่ ร้อนไหม โอเคไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยกินแล้วอ่ะ
โอเค อันนี้เป็นกับข้าวซื้อเหมือนเดิมนะคะ พี่เกก็ซื้อน้ำพริกมา20 บาทนะคะเมื่อวาน แกงเขียวหวาน30 บาทค่ะ ปลาทอด40 บาทค่ะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาทำให้คุณย่าทานนะคะ โอเค ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะพี่เกไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
น้ำพริกก็มีอะไรเจ๊ะ
ก็นี่ไงน้ำพริกกับปลาทอดนะคะคุณแม่
ผักก็มี
โอ้โหผักไม่มีนะคะโอ้โหเดี๋ยวซื้อผักให้คราวหน้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะพี่เกไล่อ่านทุกคอมเมนต์มีหนึ่งคอมเมนต์นะคะน่ารักนะคะโอเคพี่เกยินดีนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า เวลาทำน้ำเขียวให้คุณย่าหรือน้ำแดงให้คุณย่าทำไมใช้มือหยิบน้ำแข็งทำไมไม่ใช้ที่คีบเอาโอเคขอบคุณค่ะที่ ได้คอมเมนต์มาบอกพี่เกนะคะคือเรื่องของเรื่องพี่เกใช้มือหยิบเอาเนี่ยแต่ก่อนหน้าพี่เกจะหยิบพี่เกเดินไปล้างมือหลังบ้านเรียบร้อยเลยนะคะ <laughs> ใช้มือหยิบมันง่ายค่ะขี้เกียจใช้ที่คีบค่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปนี้พยายามจะใช้ที่คีบก็ได้ค่ะเดี๋ยวแฟนคลับจะไม่สบายใจ <laughs> ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ทำไมให้คุณย่าทานแต่ของ มันๆอย่างเช่นแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมให้คุณย่าทานน้ำเขียวน้ำแดง ไม่กลัวคนแก่อาจจะมีโรคหรือจะมีปัญหาเหรอหรืออาจจะเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยโอเค คอมเมนต์นี้ก็ดีนะคะ พี่เกบอกว่าบางทีเนี่ยพี่เกก็ไม่ได้ให้คุณย่าทานแกงกะทิบ่อยหรอกค่ะพี่เกก็ดูตลอดนะคะ บางทีอาจจะเป็นแกงส้มแกงนู่นแกงนี่อะไรก็สลับสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ย ถามคุณย่าก็ทานอะไรพี่เกเอาอะไรคุณย่าทานนะคุณย่าทานได้หมดเลยค่ะเพราะคุณย่าก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ แต่ทีนี้พี่เกให้ทานเนี่ยพี่เกคุมคุณย่าอยู่นะคะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะแต่ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์มาบอกกันอะไรอย่างเงี้ยคราวหน้าก็อาจจะแกงกะทิน้อยลงก็ได้นะคะส่วนน้ำเขียวน้ำแดงที่ให้คุณย่าทานเนี่ยก็เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่เกดูอาการคุณย่าออกบางวันเนี่ยนะคะ น้ำตาลคุณย่า ก็จะลง พอลงปุ๊บเนี่ยพี่เกก็จะดูรู้เลยแบบ ไม่สดชื่นแบบบางทีจะวูบวาบวูบวาบอะเคยเห็นคนที่เป็นแบบว่า พอน้ำตาลลงไหมคะ จะมีอาการออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีต้องกินน้ำหวานเคี้ยวลูกอมอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ตรงนี้พี่เกจะรู้แล้วส่วนวันไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเบาหวานเยอะแล้ว กินเยอะเกินไปอะไรเงี้ยพี่เกก็จะหยุด คือน้ำเขียวน้ำแดงพี่เกไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะ แต่บางวัน2วันติด3วันติดก็มี แต่บางวันก็ หยุดไปเลย 4-5 วันเป็นอาทิตย์ ก็ยังไม่ได้กินบางทีก็มีค่ะ นะคะ อธิบายให้แฟนคลับของคุณย่าฟังนะคะ บางทีเนี่ย กินมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น บางทีให้ต่ำก็ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำตาลลง โอ้โห ต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ2คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะคะ และอีกหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์มาพี่เอไล่อ่านหมดนะคะ เดี๋ยวว่างๆพี่เอจะมีเวลาไล่ตอบใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่เกจะรีบอาบน้ำออกไปทำงานอีกแล้ววันนี้นะคะ วันนี้วันพุธนะคะ ปล่อยคลิปให้แฟนคลับของคุณย่าดูเลยนะคะ คุณแม่ทานข้าวให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวคุณลูกจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยที่นานๆกินไม่ได้กินทุกวันเมื่อไหร่
แล้วปกติไม่ได้ทานข้าวทุกวันเหรอคะ
แม่ทาน
แล้วปกติทานอะไรคะ
ไม่รู้
พูดมากๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเหวี่ยงใส่ค่ะ น้ำพริกอร่อยไหมอ่ะ
ไปดิ อร่อย
โอเค สมัยก่อนตอนสาวๆคุณย่าเป็นคนตำน้ำพริกอร่อยมากนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดี FC แฟนคลับของคุณย่าค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ